ไก่ต้มน้ำปลาแซ่บๆโอ้ย เปื่อยแล้วมาครับมากินด้วยกัน สวัสดีครับวันนี้มานุ้ยมาชม ให้มาดูไก่ต้มน้ำปลา นี่ทำให้ลูกสาวกินนะนี่แค่ปีกเดียวนะ ดูครับแค่ปีกเดียว เนื้อล้วนๆ ไก่ต้มน้ำปลา ปีกเดียว มาอีกปีกหนึ่งแล้ว นี่นะครับดูนะครับ จะหั่น ยุ่ยเลยเนื้อยุ่ยเลยนี่ไก่ชนนะไก่บ้าน ไก่ชน เปื่อยมาก ดูเนื้อครับ เปื่อยแล้วเนี่ย ต้มเสร็จเลยร้อนๆอุ่นๆอยู่เลย เหมือนที่เขาทำข้าวมันไก่เลยดูเนี่ยแกะ ยุ่ยมาก หั่นให้ลูกสาวกิน นี่ครับ ไก่ต้มน้ำปลา นี่ครับ ยั่วๆแซ่บๆรสชาติกำลังดี นี่ผมต้มแค่2ปีก เอาแค่2ปีกพอ จะมีเนื้อหน้าอกหน่อย ติดเอ็น ลุยเลยนะเนื้อลุยเลยเนี่ย อย่างกับหมูพะโล้ หมดแล้วนี่สองปีกได้เต็มชามเลยโอ้ย เทน้ำไป เทน้ำใส่ลงไป ดูครับ แซ่บๆ นี่ครับเลาะออกมาแล้วสองปีกได้เต็มถ้วยเลยนี่ ไก่ต้มน้ำปลาให้ลูกสาวกิน ปีกน่ากินมากนี่เลาะออกมาแล้วครับ